พบอีกครั้ง
บันทึกละ
หนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง
มึงถ่ายเหี้ย มันไม่ต้องมีเลเซอร์จี้ดิ
ใจ
ไหนดูดิ
บันทึกอยู่ไอ้สัส
ไหน
ไม่ได้ถ่ายบันทึก
ยอมรับว่าเราเข้ากัน
เล่นเอาคุยเล่ดิเพื่อน ดูดิ
เธอ อยู่บนทางแห่งความจริง เอาฉันเดินจากทุกสิ่งสู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดเธอคนที่เคยอยู่เคียงกายบอกคำร่ำลาผ่านทาง
มึงเอาเพลงที่กูร้องได้
รักเดียวที่ฉัน
เอาเพลงมันๆหน่อยดิ
อยากพบอีก
เฮ้ย
จะถ่ายกูทำควยเยอะแยะ มึงลงได้เหรอ YouTube
ได้เลย
สอนกูลงหน่อยดิ
เดี๋ยวกูสอน เฮ้ย
เปลี่ยนเพลงดิ
เฮ้ยลองอบตลองอบตพูดไงนะ
ฮะ
ลองอบต
อะไรเอาต่อ
ละออนอะเขาพูดยังไง จะหมดไปได้แล้วมึง
ผมว่านะครับ ที่ตลาดของผม มันมีคนโกงกิโลชั่งอ่ะ แล้วก็ยังจะเปลี่ยนให้ผมอะ
เอียนี่ก็นอนอย่างเดียวมึงนอนไม่อะไรเนี่ย
เรื่องโกยตา
อยากซึ้งอีกสัก
เด็กเรียนครับ
ทีอยากทำดีๆกับเธอ
มาดิ จะร้องเร็ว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 
ที่แล้วไม่เสียใจ
เพลงอะไรวะ
กอดไว้
ลองเพลงนี้ดิเปิดดิ
ตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
เพลงอื่นที่กูร้องได้ดี สัตว์
อยากพบ
นี่
ครั้งหนึ่ง
เพลงอะไรคนบนฟ้า
อีกสักนาทีอยากทำดีกับเธออีกสักครั้ง
มึงร้องเพลงหนูนา
ที่แล้วไม่เสีย
นี่เลย
กอดไว้ทั้งน้ำตา
โหคนข้างๆแต่ไม่ไหวเสียงมันสูง เพลงอื่น เราได้ยายวะ ไม่เอาเสียงนี่นี่นี่
โอ้ร้องไม่เป็นต้องเปิดให้กูฟัง เอ้ไอ้นี่เปิดเพลงนี้ดิ
เพลงอะไรวะ
เนี่ย
จากนี้ไปจนนิรันดร์
เออเนี่ย นั่นกดนู่นอ่ะอันริมสุดอ่ะข้างบนอ่ะเออ เปลี่ยนข้างบนอ่ะ จาก
จากบ้าน
ดูดิครับ นั่นแน่อันแรก โอเค go เอาแบบร้องเลยดิ ให้มันร้องเลย เบื่อมันโฆษณาเหี้ยเอ้ย
ความว่าเราต้องดูแลตัวเองได้เสมอไป โดยเฉพาะเราก็
โดยเฉพาะการกินยาดอง โดยมันเรา
เออร้องแล้วพอแล้วเล่นได้เลย
เอา
สัตว์จะครบ MV เพลงอยู่แล้ว อยู่ไหนวะ
มันยืมตังเราไปแล้ว มันก็ไม่จ่ายค่ายาดองกู
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้
แล้วมากินกัน
ไม่ให้ไกลกัน หันมาทางนี้เดี๋ยวครูอะ จากที่เคยเธอก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคย สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอมีกันไม่รู้ ต้องให้ช่วย ฉันไป จากยืนตั้งนานเพื่อจะเฝ้าดู คนพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกัน
ฉันเมาสุดฤทธิ์ ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ หัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
เดี๋ยว
โอเค ต่อไปเรา